ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับครับผมวันนี้เราอยู่ที่วัดปูโอนะครับผมพระธุดงค์ที่มาจากภาคใต้นะครับวันนี้เราจะมาลุ้นแนวทางเลขเป่ากระดาษกันนะครับงวดที่แล้วก็994นะครับ FC ครับก็เลขปู่ก็เข้ามาแล้วเนี่ย6งวดแล้วนะครับ5-6งวดแล้วนะครับ FC ครับ เป็นเลขเป่ากระดาษวันนี้ญาติโยมมาเต็มกุฏิเลยมาเต็มวัดเลยนะครับเพื่อจะมาขอโชคขอลาภนะครับผมครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันโอ้บรรยากาศเย็นๆนะครับผม ไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
การค่ะ
ร
โอ้รอบเมื่อกี้ปู่ให้994นะครับเป่ากระดาษนะปู่เนาะ
ผม ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับปู่สายไหมเลยแหละครับปู่
โอ้สายใหม่
<laughs>
วัดก็บ่ได้จำ <laughs> อยู่
โอ้
นอร์เวย์ก็โทรมา
พ่อ
ฮอลแลนด์ก็โทรมา ว่าสิเป็นเจ้าภาพมาให้ประปามาให้สงกรานต์พุ่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างวัดสร้างวาขอบุญแหน่เด้อขอบอกบุญ ซอยปู่แหน่
ครับ หลังจากที่กลับมาจากใต้เนาะปู่เนาะ
ครับผม
ก็กี่งวดแล้วครับปู่ที่ติดกันมาเนี่ยครับ
ได้5 งวดติดแล้วครับงวดที่6นี่งวดต่อไป
งวดที่6นะครับ
ติดเขาทั้งบนทั้งล่างเพื่อซื้อเปลี่ยนรถแต้มลงกระถือก
ครับ
994 894 74วะค่ะปู
อืม
ครับผมผู้กลับหัวกลับหางกระถือก
ครับ แล้ว ทีนี้ กุมารทอง FC บอกว่าอยากได้กุมารทอง
ได้ครับเดี๋ยวขอเวลาอีก2 อาทิตย์ผมจะปลุกเสกให้
ครับ หลังจากอัน <laughs> ตัวก่อนนี้เบิร์กซับเอาไปแล้ว
คือผมขอกับปู่เพิ่นอยู่วัดนี้เพิ่นขอให้อีก7 งวดเด้อ
ให้7งวดเหรอครับปู่
7 งวดติดครับ ผมขอเพิ่นเมื่อคืนนี้
7
ครับพอดี
ครับ
คุณโยมแม่ดำเพิ่นโทรมาพอดีบอกว่าสิเข้าไปเด้อปู่พะนะห้วยคือบอกถึงมื้อเด้อเนาะซั่นน่ะ
อืม
ขอเพิ่น7 งวดติด
ได้จักงวดแล้วครับปู
เดี๋ยวนี้ได้5 งวด
เอ้าเหลืออีก2เหรอครับปู่
5 งวดขอต่ออีกได้อีก7 งวด
โอ
เข้ามาแล้ว5
้
งวดจะขออีก7 งวดบ่คะ
ครับผมบอกว่าสิสร้างวัดเพิ่นเลยให้
อันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมครับปู่นับหนึ่งใหม่เนาะ
นับหนึ่งไหมครับงวดนี้ครับ
คือวันนี้ก็จะทำพิธีแบบให้เห็นกันสดๆเลยใช่ไหมครับปู่
ครับผม
ครับเพราะว่าปู่ก็เพิ่งย้ายมาจากภาคใต้เนาะปู่เนาะ
ครับ
ก็เข้ามาแล้ว5งวดนะครับ ต่อไปก็ จะให้ปู่นะครับผม ทำพิธีนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ปู่จะเฮ็ดหยังค่ะ
เป่ากระดาษ
สิสร้างห้องน้ำแล้วก็ว่าสิเฮ็ด ศาลาให้เพิ่นใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากม้างลงเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เจ้าอาวาสเพิ่นขอก็เลยว่าขอศรัทธานำญาติโยมแหน่เด้อ ผู้มีใจบุญสุนทานซอยปู่ ผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลาย
อื
<laughs>
ม
บุญมาคู่กัน
ครับ
รับรองบ่ให้ผิดหวังให้ปังๆรวยๆทุกท่านทุกคน
สาธุ
สาธุครับผม
เอายังไงก็ รอรับชม
ครับกุมารเดี๋ยว
การทำเป่ากระดาษ
2 อาทิตย์ให้เพิ่นติดต่อเพิ่นไว้แล้วเด้อ
ครับผม
ก็สิได้บอก
ใครอยากได้กุมารทองไป ไว้ค้าขายอะไรใช่ไหมปู่
ครับผมรุ่นที่2
รุ่นที่สอง
ครับรุ่นแรก10 กว่าองค์ไปแล้ว
เออ
หรือไม่ก็ทักหาปู่ได้ใช่ไหมครับ
โทรหาปู่
ครับผมได้ครับ
รับสายไหวไหมครับปู่
องค์เท่าไหร่ครับปู
บ่ไหวก็สิได้ไหวตัวเนาะ
<laughs>
พระเพื่อประชาชน
ขอติดต่อครับผมติดต่อยังไงครับปู่
อ๋อติดต่อเบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์อะไรครับปู่ครับ
บอกเบอร์เลยค่ะปู
บอกเบอร์เลยครับผม
ปูจำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวแอดมินค่อยเอาลงในหน้า
เดี๋ยวได้บาทนี้
เดี๋ยวลงนี่ก็ได้เนาะ
FC เอาลงท้ายคลิปกันเด้อพี่น้อง
ครับผมได้
ครับ
เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะคะ
แม่น
เบอร์ได้แม่ แม่จำได้ปะ
บอกเบอร์เลยค่ะ
เบอร์ได้จ้า 094
094 908 7007ค่ะ ทวนอีกครั้งค่ะ 094 908 7007
ครับผมเอา
ออกเบอร์โทรซะละ
ปู่เนาะ
สาธุครับผม
จะให้7 งวดนะปู่เนาะ
ครับให้7 งวดครับให้ได้7งวด
นี่ งวด นับงวดนี้เป็นงวดแรกนะปู่นะ
ครับงวดนี้งวดแรกครับ
ครับผม
ปู่จะให้แตก3 ตัว
ครับขอให้ปังๆรวยๆปลดหนี้ปลดสิน ขอให้เลี้ยงชีพเจ้าของอยู่ได้
ครับผม เอาเดี๋ยวจะ
นี่
ทำพิธีกันนะครับ
เปิดทำไว้แล้ว
ครับผม
ทีนี้ ครับ
สาธุวันนี้ผู้ขาได้มาเป่ากระดาษเนาะ ครับผมอยากจะได้3ตัวตรงๆวันที่16มีนาคมพุทธศักราช2568ขอให้สมดังใจปรารถนาเถิดสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน14แม่สุธาแม่ทั้งธรณีแม่น้ำคงคาขึ้นไปฮอดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ฮอดพระอิศวรผู้เป็นพระมาจารย์ ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ของข้าพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปถึงหลวงพ่อมหาประเดิมผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ตำราลูกศิษย์ลูกหามา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ออก2ตัว3ตัว2ตัว3ตัว ให้รอบเดียวอย่าให้เมื่อยหลายรอบเด้อครูบาอาจารย์ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานปู่ใหญ่ ปู่ดำปู่เสือ ก็ให้ซอยลูกศิษย์ลูกหาปู่ขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่วัดแห่งนี้ใครอยากให้โยมเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างนำ ก็ขอให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเถิน
สาธุ
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตกิตาปริตังพนันตุ สักเกกเมจรูเปสิริกิรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมทรุวกหเนเคหวตุมิเขเต ภมมาจยันตุเทวาชรวิสเมยันตคันทคนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาสโนเวสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมเสสังติโยเตสกตายะอายสกตายโยสมกตายะสองตัวสามตัวขอให้ออกขอให้ออกเตสกตายาอายสตกตายะโชควัสนาหวยหวยหวยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งวันที่16เตสกตายะสกตายาปิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาโสหังติสกตายะปิญญายะนิพพานติโยอันตตกตายาอันตตะโยเตธัมมนยาปิญญายะนิพพานาจะโพธิยาโสหังโกทัญโยนะโมพุทธายะ ธัมมังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมเตตกตายาเตสังวัตันติโยเตสมนโยเตสังวัตันติสกตายะปิญญายะนิพพานันจะโพธิยาเตสังวัตันติหวยหวยหวยรางวัลที่หนึ่งสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวเตตกตายโยเตสมนยาเตตกตายโยเตสมนโยอาจสกตายะเตสปฏิโยเตสังวัตันติสกตายะปิญญานิพพานันจะโพธิยาโสหังสกตสัมปตินังยัสสมันโตกตัญโยนะโมพุทธายะ สังฆังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะเตสกตายโยเตสมคตายะพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมเตสมานยาอายสกตายโยเอสังวัตันติสกตายะภูมิตวาเมหังเสสังวัติโยคูสะอาจาริโยเตสกตายะเตสังวัตันติสมคตายะเสสังติโยโสหังเสสกตายาปิญญายติโยโสหังอายสมันโตเตสังวัตันติสกตายโยเตสมานยาอายสกตายจงออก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 เตสกตายจงออกจงออกเตสกตายโยเตสมานยาตาอาจสตกตาเตสมานโยปิญญายนิพพานยโพธิยาโสหังสังคันตสังปฏินังยัตมันโตนันโยนะโมพุทธายะ
อืม
ข้าวไปใส่
โอ้ยข้าวออกเลย
อ่ะหยับเข้ามาใส่ นั่งลงดีๆนั่งพับเพียบดี
นั่งลง พับเพียบ
ปวดเข้าแล้ว
คนปวดขาเป็นยังไงเป็นยังไงครับ สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมด้วยนะโมพุทธายะสตกตายะสวัตันติปิญญาสุหายานิพพานปฏิโยโหตุ พุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมด้วยนะโมพุทธายะติยะสกตายะเตสมหตาจงออกจงออกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสกตายะสวัตันติปิญญาสุหายานิพพานปฏิโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมด้วยนะโมพุทธายะสตกตายะเตนะภะคะตายะปิญญายานิพพานายะติโยโสหังติยะสกตายะเสสังติโยหวยจงออกจงออกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสกตายะสวัตันติสมกตายะปิญญายะนิพพายะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งยะตกตายะสมกติปิญญายะสุหายานิพพานปฏิโยโหตุ มาแบบนี้ เอาแกะ
แกะเซียนทีนี้ แกะตรงนั้นแหละ
แกะตรงนี้ใช่ไหมครับ
แมน
แกะเลยครับทีนี้
ม้วน ม้วนเออนั่นแหละ
ถอยออกอย่างนี้ใช่ไหม
แมนไม่ออกก็ม้วนกลับไว้เหมือนเดิม
ม้วนกลับไว้ที่เดิม
ม้วนกลับไปที่เดิม
ม้วนแล้วตั้งไว้นี่
อ่ะเดี๋ยวรอนะคะ
นั่นแหละ
แผ่นที่สอง
แมนเป็นไหนก็ได้หยิบมาเลย แกะ ไม่ออกก็ม้วนไว้เหมือนเดิม
อันนี้เป็นรอบแรกเนาะค่ะ
รอบแรก
เปิดดูเลย
เปิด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 
ที่ไหนวะ
เออออกมาจังไดวะ
ได้ไง
เลข
เลข
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
เอา
หนึ่งแล้วครับมาแล้วหนึ่งตัว
กลับไว้เหรอ
ครับผม
ได้หนึ่งเนาะ
หนึ่งตัว
แล้วเราเอาออกมาวางไว้
ออกมาวางไว้ไม่ได้ครับ
ได้แต่วางไว้นั่นแหละ
อืม
เออ
จะเอา
กระดาษนั่นแหละไว้นั่นแหละไม่เป็นไร
เออวางไว้กันละ
ตกนั่น
นี่แม่เอาทับไว้ใต้จานอ่ะ
เอานี่เอาไปเอาไป
นี่นะ
หนึ่งแล้ว
กระดาษกระดาษไม่ เชื่อไหมเจ๊
ลุ้นปานถูกเลขเลย ตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่สองมาแล้ว
ตัวใด
8
8
8นะครับผม
18แล้ว
8
สื่นใจแล้วออกสอง
ตัวที่สอง
เซียนเตียได้ลอตเตอรี่แล้ว
แล้วได้
เซียนเตี้ยได้ลอตเตอรี่แล้ว
มาละ8ละ
มันเป่ากระดาษน้ำปูเด้อค่ะ
รอลุ้นใบสุดท้ายนะครับ
บ่ยอมเปลี่ยนรูปเลยบ่
ได้ไหม
เข้มๆไหม
โอ้ได้สองตัว
ได้สองตัว
เอาสองตัวนั่นแหละค่ะ
ตัวใดตัวใด
18นะครับพี่น้อง
18แล้วครับ
18
นี่ละ
18เด้อ FC เด้อ ครับ
18
ได้18นะครับ
แม่นครับผม
เลขเป่ากระดาษ
เบิดแล้วได้18ว่าซั่นเลขเป่ากระดาษ
เพิ่นให้สองตัวเนาะค่ะ
สองตัวหนึ่ง
อ่ะสองตัวนี่ละแห้งประหยัดดีค่ะ
แม่นครับ
เอาแบบ
เนาะแม่
เปลี่ยนงบเลยเนาะ
ครับ
ใกล้ฮอดมือขึ้นมาเอาสามตัวกัน
ขึ้นมาเอาสามตัวครับ
งานให้โอกาสแก้มืออีกให้สามตัว
เพิ่นให้ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะ
ครับ ให้ลอตเตอรี่ก่อนเด้อบอกว่าขอลอตเตอรี่เด้อมื้อนี้
ก็คือว่าปู่ให้ยังให้โอกาสมาเอาสามตัวใช่ไหมครับปู่
ครับผม
ปูเป่ากระดาษ18
18เม็ดเดียว
หางเดียวขาดปัด
หางเดียวขาดปัด
สามตัวเดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะ
ใกล้ๆวันค่อยมาย้ำอีก
มาขอมาเอาสามตัว
วงเรียบมือแรงนี่เพื่อนบ้านเด้อ <laughs> ชาติเก่ามันเคยเป็นอยู่เด้อ
ครับ
เป่ากระดาษได้ออกมาแล้วครับ1881พี่น้อง
นี่
เดี๋ยวใจเย็นๆจ้าใจเย็น
โอ้ออกมาได้ยังไง
18นะครับ18
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
เดี๋ยวใกล้ๆจะออกมาเอาสามตัวเนาะ
นะครับผม
ใกล้ๆจะออกมาเอาสามตัวอีกรอบนึงครับ
แคปหน้าจอไว้นะครับ18
ตัวเลขค่ะเซียนเตี้ย
1881นะครับผมวันนี้เป่ากระดาษนะครับผมเป่ากระดาษกับปูเนาะ
เซียนโชว์
เจ้าให้เขียนโซ่
เซียน